เพิ่นค้นใหม่ไปไว้เบื้องนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าคือสิหมอนคัก เด้พี่น้อง มื้อนี้ก็มีรางวัลมาให้ได้มื้อนี้นะฮู้จักอยู่บ่ว่าอีหยัง
บ่ฮู้
คิดว่าหลักฟังซะดอกตอนเปิดคลิป <laughs> โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตีอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อตอนนี้ก็มาเฮือนผู้วงพี่น้องเลย หลังจากเช้านี้เนาะพี่น้องถ่ายคลิปอยู่เฮือนแล้วก็ออกมานอกพี่น้องเผื่อสิลงได้เนาะ พายุเห็ดพี่น้องเมื่อคืนนี้บ่มีสัญญาณแล้วก็ไฟฟ้าดับเนาะพี่น้องมาพี่ก็เผื่อสิมาเนาะไฟก็พอดีสากแบตได้พี่น้องก็เลยได้มาถ่ายคลิปเนาะ โดย มื้อนี้ก็เลยแวะมาเฮือนผู้วงพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีรางวัลมามอบให้ผู้วงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็มีทางอ้ายใจดีเพิ่นพี่น้องเนาะก็มอบเงิน ให้น้องลาตีมามอบให้ผู้วงพี่น้องเนาะเป็นจำนวนเงินอยู่ 2,500พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ให้ผู้วงเพิ่นแบบค่าน้ำมันอีหยังหั่นแหละพี่น้องเนาะพอได้แบบไปส่งน้องแต่ละมื้อเนาะ ว่าเพิ่นก็ไปส่งน้องไปโรงเรียนหั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นเลยว่าเห็นแล้วก็ ไล่มื้อเลยพี่น้องสองมื้อเลยเนาะแล้วก็เลยแบบ เช้านี่ก็ว่าสิมอบให้กับฝนตกมาแล้วก็ แบตกับบ่มีแน่หั้นนะไฟดับก็เลยว่าตอนแรงก่อนว่ะ โดยเนาะ น้องลาตีก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าแบบไว้วางใจให้น้องลาตีเป็นสะพานบุญให้แล้วก็แบบ ซอยทางผู้วงเขามาเนาะขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บโดยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อโดย กะ เดี๋ยวสิไปหาผู้วงเพิ่นเลยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ไอ้ม่ามเพิ่น มาใส่ประตูหน้าบ้านให้เนาะเพราะว่าเช้านี้ฝนตกไผบ่มาก็เลย ได้มาช่วงแรงๆพี่แหละ โดยเดี๋ยวก็ไปหาผู้วงกันเลยพี่น้อง โดยพี่น้องไงเนาะ ว่าที่ตัว น้องลินเนาะ
มาแต่ใช้ลังนี้ย่อยนี่ย่อยอย่าแนบไปเด้อมันอันนั้นเด้อ
บ่ได้ไปเฮียนมานี่สบายดีล่ะ
สบายดีโอ้มันอันนั้นมันเลื่อม
มันแห้งเด้อ เจ็บตา
เลื่อมตา
เอาสบายดีเด้อปะทอง
สบายดี
สบายด
เห็นข่อยอยู่
ี
โดยเห็
บ่เนาะโดย
น <laughs> ไอ้ดวง
ย่านแต่บ่เห็นเพิ่นเนาะ
ย่านแต่บ่เห็นแล้ว
<laughs> เอ้ยเราหนังต่ำเนาะยังไม่เห็น
ข่อยแห้งมืดนี่
หากลับมาพี่น้องตอนเช้ากับไพ่บ่มาเนาะ
หากลับมา แม่น
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
ถ้าไฟฟ้ามาบัดพ้นตกบัดถ้าพ้นเช้าไฟบ่มา
เมื่อเช้านี้แหละมับมามับอยู่กับฝนตกมันเต็มหมด
เลยเอาสบายดีเด้อผู้วง
สบายดี
เลยซัก
ถ้าดังมันทางนี้ตามตาม
ไอ้ธงเพิ่นไปจับมันนะให้
มันห้องส่ง
คือบ่ใส่หมวกบ่มีหมวกบ่
มันห้องมันล่าหรือไปจักมันสิปะเลย
นี่เมียมันสิหมดเลยเด้สิออกพรรษา
เพิ่นมาจอดประตูเนาะเช้านี้ไพ่บ่มา
เพิ่นสิเบิดแล้ว
ไป หาสากแบดหอบเลย <laughs> ที่เพื่อนปะนางกับบ่มา
ห้องล่าเลย
เพราะจังนกพี่ช้างมูอ้อนะ
กินข้าวเที่ยงว่าเพิ่นนะ
มันนกอันนั้นอ้อแล้ว
กินแล้ว
แล้วมด
กินแต่ข้าวแรงนี่เนาะ3 โมง
3 โมงแล้ว
นี่ มาเข้าได้ปะ
มันแดดเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ใส่หมวกได้ไปจับมาให้
จับเปลี่ยนกันเลย
คือบ่ใส่อันนั้นหยังวะ
มันสิถามอยู่หน่อยป้าฮ้อนขนาดนั้น
อืม
ปลาตัวหัวล้านกูบ่ยังเลย
เอาไปใส่
สบายดีไอ้ธง
สบายดี
ฮ้อนบ่
ฮ้อนนั่นแหละลองไปตากเบิ่ง
เจ้าก็จับกล้องให้ค่อยเลย
มา
เจ้าก็อยู่พุ่นเลยเนาะไปพุ่นคือกันใด มาเลย
คือมืดเท่าไว้
มืดเป็นแนวนี้ ผ้าอีกแล้ว
ยังให้ไปยืนอยู่แดดนำกันอีก
น่ะ มันอะไรจับยังนะเฮ้ย
ฮ้อนแดด
อ้าวคือจับอันนั้นบ่
แล้วบ่จับก็ได้
เออ มายืนยังซะ
ให้น้องราตรียืนแข่งแดดซื่อ
ไอ้มั่มเพิ่นเนาะพี่น้องสบายดีได้มั่มเด้อ
สบายดี
เพิ่นใส่นะค่ะกะลีเนาะ
ใส่แว่น
ใส่แว่นเนาะ
แว่น
บ้านดู
นี่เห็นบ่แว่นกะข้างเดียว
แว่นข้างเดียว
แว่นข้างเดียว
ผักอะไรเนาะหัวเนี่ยกินแล้วพี่ไอ้โท จับบ่ได้บ่ ป้าแหนนผักอะไรเห็นนะ งามเนาะได้หัวงามแล้วบัดนี้
จอดแล้วก็ทาสี
ทาสีเพิ่มอีก
เก็บละเอียดมันก็แล้ว อย่าแนมเด้อเจ็บตาเด้อ เจ็บตา
ไปฮ้อน อยู่น้ำเย็น
หัวโลน หัวโลน หัวโลนโลนดู <laughs> เอาหนักก็ไปนั่งมาพี่ เข้ามานั่งพี่ <laughs> บ่ได้จับประตูพะสินั่งอยู่แดด ไปใกล้อันนั้นบ่ได้ปานใดนะพี่น้องมันสิถืกตา เพิ่นมาจอดเล็กแล้วจอดอันนี้ประตู งามๆนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตอนแรกว่าสิมาจับแต่ว่าอันเพิ่นว่าบ่จับก็ได้ เพิ่นซีเล็กเนาะ ก็เป็นไผค่ะ ตะนางอันนี้เพิ่นก็ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะงามเลย
ตีมาปดไทย
แหน่นแล้วบัดนี้ แล้วนี่เพิ่นจังทาสี
ปดไทยเห็นไหม
สายไฟเพิ่นเสียอยู่บ่นี่ จับได้บ่ อย่ามันสอด เพิ่นค้นใหม่ไปไว้เบื้องนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย ไม่แป้นเนาะอันนี้ โอน
ลงไว้เท่านั้น
อันนี้ก็หมวกบ่ใส่อ้ายเพิ่นก็บ่ใส่พี่น้อง
มีอยู่หมวกเสีย
<laughs> มีหมวกแต่ว่าอันลงดู ปกคอก็พอแล้วเนาะ
ส่งเหียเพราะส่ง
เอาหุ่นดีเด้มันบ่อยากอยู่ในแอลปานใด <laughs> พ้นไปก่อนเพิ่นว่า เอาไปไว้พุ่นมันจังสิแบบแป้นๆแน่พี่น้องเอ้ยมันก็ หมองเฮาย่างไปเนาะ
คิ้วอีหลีบัดนี้
คิ้วเล็กหั่นแหละ ที่แม่นในหั่น เอาไปกองไว้หมองนี่เนาะ ไม้แป้นเรืออะไรแบบ ไปเฮ็ดหมองเทนะหั่นแหละพี่น้องเทคานอิหยังหั่นแหละโอ้ มาเพิ่นก็ตัดเหล็กอิหยังอยู่เนาะ งามมันนี่ ตัวนี้ก็เอาไปบ่เนาะหม่องอันนั้นรถบ่ เนี่ยยังโดนเดียวนี่
ความแดดมันสุดยอด
สู้ๆนะ <laughs> ออน เอาไป มีตังบ่เหรอ
แม่เอาตังค์มาให้เรานั่งเลยแม่
โอ้เอาโอ้ยพี่น้อยมื้อนี้เนาะ คนเศร้าตกปัดเอาแบบนี้ เออกล้องไว้หั่นแหละมันจังเป็นระเบียบ มาพี่ก่อน
แต่เด็กหน่อยเพิ่นแล่นไปแล่นมา
เออแล่นไปนี่เหยียบนี่บ่ได้เป็นตาเอาซ้ำ
เหยียบเล็กตะปูเอาอีกแล้ว
เย็นคักเลยเนาะมื้อนี้เนาะ เออเราสิเฮ็ดอันนั้น ไฟก็มาตอนสวยเนาะหาก็ได้ใส่ตอนนี้
คือจังได๋พี่อยู่
มันฮ้อนมาพี่
สีประมาณนี้แยกสีประมาณนี้
อ้าว นี่ปลาตองเออเนาะสบายดีแล้วกินนี่เขาลืม <laughs> เราสิสบายดีจะอีก
สบายดีไหม
หน้าขาวขึ้นเนาะเพิ่นว่าใส่หยังคือหน้าขาวแท้ช่วงนี้
พอ
ใส่พรบ่
เป็นสาว
หน้าใสไหลซิว
เป็นสาวรอบสองบ่
แนวนั้นแนวมันเลยเนาะ น้องละน้อยสบายดีว่าคิวคือเป็นอันนั้น มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ โหว่าไปโรงเรียนพัด
เป็นสาวเลยนะ
แขวร้อนได้ทายแขวเลย
จนเลยกันใหญ่กว่าเอื้อยแหละ ใหญ่กว่าเอื้อยที่มัน
มื้อนี้บ่ได้ไปหาหน่อไม้หยังบ่มื้อนี้ไปบ่
บ่ฝนตก
ฝนตกแล้วก็พักผ่อน
เจอหมดเลย เดี๋ยวเนี่ย
มันยังไม่ได้ร้อน
น้องหำยังบ่ทันได้ร้อน
ปกติอายุ 10 อายุ10 ปีก็ยังร้อนอยู่
8 ปี8 ปี9 ปีเนาะ
ไปปีก็ปีก็ถ่ายแค้ว
แขวร้อน
9 ปี10 ปีปี
ถ่ายเลยเด้ตอนนั้น
มาทำก็
มันอายุ 18กูบ่ถ่ายเขียวเนาะ
ท่าได้
บ่มีเด้
เอาน้องทงคือบอกมานั่ง
เข่าแล้วยังอยากให้ทายแขวอยู่
เฮียงกันได้ไหมทงมานั่งเฮียงกันแม่แล้วก็เจ้าอันนั่งเฮียงกันเด้
น้อง
ผู้น้อยอยู่หน้าผู้ใหญ่อยู่หลัง
บ่เห็นแบบนั้นละน้อย เออนั่งแบบนั้นแหละ <laughs> วันนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้ไปส่งมันบ่ มื้ออื่นพุ่นแหล้วเนาะทางเบิ่ง เช้าวังสวยๆพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ
เห็นเขาเจ้าไปอันนั้นตอนเช้าเขาเจ้าก็มาไป
แบบอาจจะในครูบ่มาแล้วเนาะฝนตกเพิ่นก็พัก
เขาก็เขาคือเก่ามันตก
แม่ครูห้องก็ลิ้นลำพันโตกเราไม่ได้มาเลย อาจารย์เขาลิ้น
ฝนตกเพิ่นก็เลยพัก <laughs> พักเนาะ
นี่แหละไปบอก
ตาม
อันนี้นี่ก็สิเข้า
เพิ่นก็เทอันเทว่า <laughs> จอดเล็กอีหยังอยู่พี่น้องทางนั้นกันเนาะตากแดดเลย ไฟฮากะมาวังสวยนี่ก็เลยได้มาเฮ็ดกลางแดดบัดนี้
ลิ้น ไปเก็บได้อันนั้นมั้ง แล้วก็มันเฮียแล้วก็หา
มื้อหน้าคือว่าจะไปหาหน่อไม้มาต้มบ่มื้อหน้าแม่นบ่
น่ากินกันยังบ่ทันเบิด
<laughs> เต็มหม้อ <laughs> มื้อหน้าพากันไปขุดจิหล่อเนาะมื้อหน้าเนาะ
แม่น
มาแจ่วกับซุปหน่อไม้เอ้ยต้มหน่อไม้ก็คือสิแซ่บ
มือแจ่วแล้วก็ต้มหน่อไม้แม่เอ้ยแซ่บเจ้าเห็ดนะ จังซี่เลย
มีแต่แซ่บทั้งเบิดแล้วก็เฮ็ด
เอ้าเขาเจ้าเห็ดแซ่บเขาก็จะเห็ดอยากกินฝีมือเจ้าตลอดไปเลย
นั่งดีๆละน้อยบ่หยอกกัน นั่งดีๆ
ตะเวก็คือกัน เจ้าแกงหน่อไม้แซ่บ
เอากำลังแกงแซ่บเนาะบ่เผ็ดเด็กน้อยได้กินได้พอดีแซ่บ
แมวแกงเฮ็ดแซ่บ
<laughs> น้องลินด้วยจ้ะ <laughs> น้องลินได้ทอดไข่แซ่บบ่
หวานของลิ้น
หวาน
อันนั้นก็อันนี้นะหวานทอดไข่นั่น
เพิ่นมักความหวานเนาะ
เอาไข่อาใช่น้ำตาล
เพิ่นมาอันนี้ประตูพี่น้องเอ้ยก็เดียวกันแล้วแล้วเนาะ ประมาณช่วงแรกบ่จัก
นี่มันเฮ็ดหวาน เฮ็ดหวานคือละมักหวานนี่อัน ทอดไข่ก็ใช้น้ำตาล
ทอดไข่ใส่น้ำตาล
แล้วแต่คนมักแม่
ของหมักเด้
เขาก็ใส่ได้อยู่ แต่ว่าเฮานำไปใส่หลายปะนะเขาใส่จนหวานจ้อย
คืนนี้อยู่พี่ฝนตกแห้งบ่
แห้งเติบ
แห้งอยู่นะจ๊ะ
น้องกระทางก็จนเต็ม
อยู่ ทางลมทางฝนด้วยเนาะลมแล้วก็ฟ้าอันดังแห้ง
พาเริ่มพร้อม
ดี ตักน้ำให้กิน
ๆไฟกระดับพี่น้อยมาก็เลยบ่ได้เฮ็ดเวียกหยัง
อยู่ถึงพุ่นดี ถึงพุ่นติดพุ่น น้ำมัน ตัวปลาดุกใส่หันเริ่มไม่ได้ของเลย
เอาไอ้ธงเพิ่นมานั่งนำพี่น้องไอ้บัดนี้ หากะมาจับอันดับซอยไอ้ม่ำเนาะจับประตูซอยไอ้ม่ำ
มานั่งสิ นั่งพี่ละ สิ
โอ้จังได้อันเลี้ยงกบอยู่เฮือนนะ
บ่เป็นจั่งใดมันก็สิยาก
ให้กินหยังหัวอาหารบ่
ให้กินหัวอาหาร
อืม
เดี๋ยวให้กินคนน้ำ
อ๋อมันกินได้ก็สิให้จับเด็กน้อยเบิ่งให้มันกิน
เออว่าสิไปเบิ่งอยู่แต่ก็ ย้านว่าเจ้ามาพี่ก็เลยบ่ได้ไปซะวานนี้เนาะเฮาว่าสิแวะเข้าไปเบิ่ง
นั่นมาแล้วได้นั่น
อืม เด็กๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยนั่งเรียนแถวกันคักแท้มื้อนี้ <laughs> บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะฝนตก ประมาณมื้ออื่นพู้นแหละ เฮากินนี่เจ้าจับยังซะให้เรานะ
จับจอดเลย
เออ นี่เพิ่นใส่กะจิแล้วไว้ได้อค่ะพี่น้องเอ้ย
เงินพอบานมันก็เป็น
เพิ่นดึงเขามาให้พุ่นละ
มีคนจำเราอยู่บ่กัน
เพิ่นลองซื่อๆว่ามันสิได้บ่หั้นเดะ ม่อนคักเนาะ เวลาเอารถเข้ารถออกง่ายแล้วบัดนี้เนาะ
แล้วก็ใส่กระแจไว้ไม่ให้ก็ไม่ให้โดนเขา
แล้วก็ <laughs>
คิดเอาหัว
อืม <laughs> เอา มีแต่เอารถเข้าอย่างเงี้ยแล้วก็ล็อกไว้คือสิคักแล้วบัดนี้เนาะเอาเวลาเพิ่นเอารถขึ้นตอนแลงไว้ไส
มานั่งเฮียน
เอาขึ้นทางนี้บ่
แม่น
ใครแหน่เนาะแต่เก่านะสิปะไว้ทางนี้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วแล้วก็เลย
เอาขึ้นมาได้ห้อง
อืมแต่ว่าอันนี้มันสูงเนาะมันสูงแหละมันเอาขึ้นยาก
แล้วแม่ไปเอาขึ้นทางพุ่นเพื่อนไปบ่ฟังบ่พุ่นมาบ่ฟังก็เอากู
<laughs>
ขึ้นทางนี้แหละ
เออก็เลยเอาขึ้นทางนี้บัดนี้
เราเป็นอะไรขึ้นทางนั้นก็เออมันความเจ้าเนาะ
ดีดีแล้วเนาะ
ไม่ได้
<laughs> ปะไว้ก็แบบซุมื้อนี้เนาะรถอิหยังเขาแฮ่งขโมยไปง่ายพี่น้องลักไป
น้องเงี้ยว
ตามบ่ทัน ไอ้ธงเลยจะเอาขึ้นเทิงอยู่บ่ตอนแลงรถนะ
ฮะ
<laughs>
เอามาตะเวนให้เลย งามเนาะ
เสียงเพิ่นตัดประตูพี่น้องเอ้ย อืม ไอ้ธงเป็นหยัง ไอ้ธงเป็นหยังคือคิดอยู่
ข้างเลยเป็นซีดีข้าง
ตรงนั้นอันเอาเบยปูเอาคนอะไร
ไปเบิ่งอันนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นตัดอันนี้เนาะ เออใส่หมวกเนี่ยมันจังอันนั้นนี่
เพิ่นก็ใส่เลย
<laughs> รถกาแข่งแดดไว้พี่น้องเอ้ยผู้คือสิตกสีคักอยู่ดอกเนาะ <laughs> มันบ่มีห่ม อ่าคือสิหมอนคัก เด้พี่น้อง หมอนคักอันนี้ เวลาเพิ่นดึงเข้าดึงออกคือสิคักเนาะ ล็อกไว้เวลายามกลางคืน เพิ่นตัดเหล็กอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อืม อืมหมอนคักเลย เพิ่นตัดเหล็กฮาวเนาะพี่น้องฮาวหัว เพิ่นสิใส่เบื้องนั้นแล้วบัดนี้ เบื้องนี้ใส่แล้วแหละ อันนี้ของไผของเพิ่นบ่ มะเขือฝนนี่
อยู่ในหัวข่อยกับข้องข่อย
อืมคิดว่าของเขาเจ้าปลูกแล้วมันสิออกมาพี่ มันเป็นอันนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย
กินนำกัน
อืม
กินก็ได้
เป็นมะเขือเอิกแบบใส่อันนาตำบักหุ่งอิหยังก็ได้พี่น้องเนาะแซ่บ นี่ เป็นตาแซ่บนะ เพิ่นเอิ้นมะเขือขนมะเขือเอิกนี่แหละเนาะสองชื่อ ไอ้ธงเพิ่นก็มาพี่น้องมื้อนี้เนาะเพิ่นมาซอยมาจับประตูหยังซอยนี่แหละ แม่ม่ามเพิ่นก็มาเฮ็ดผู้เดียวเนาะ ว่าโหลนๆ <laughs> ผมกำลังเกิด <laughs> ไอ้ธง
อย่างก็สิล่มโอ้ย
เราบ่อยากมีแฮงปานใดวะ เออจะกินอีหยัง เพิ่นจับซอยแล้วเรานั่น
ทำไมนี้ ไปไป ไปเลย
หมอนค่ะอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> ไอ้ทองอยู่ คือขนาดเลย อยู่เฮือนเพิ่นก็หมอนแบบนี้เลย
เอามีผ้าบ่ผ้าแพ้นะ
เวลาดึงมันก็ง่ายเนาะ อย่าไปใกล้เพิ่นตัดเหล็กเด้อ
ผ้านั่นแหละ ที่มาเราสอน ออกเด้อดอน
ยับออกมาน้องดอนไปที่ตัดเหล็กนะ
ออกเด้อ ออก
เอาไปป้าไว้ในหันก็ได้เฮ้ย เป็นตัดเหล็กก่อน มันสิถือ ตา อากาศร้อนนี่เนาะ ทางอ้าว อ้าวแห้งเลยพี่น้องเอ้ยไปมึงมาห่มก่อนให้ทงเพิ่นจับถ่า ติดตัว อบอ้าวแห้งมื้อนี้ อ่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็มานั่งอยู่พี่ก่อนเนาะเสียงเพิ่นตัดเหล็กกี้นี่ ติดตัว มื้อนี้ น้องพักโรงเรียนเนาะประมาณมื้ออื่นพุ่นแหละถ้าฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ฝนตก ไฟก็ดับนี่ โอ้ยเนาะทรมานฝนก็ได้
มื้อหน้าไปส่งน้องบัดว่า
เป็นหยัง
<laughs> ขึ้นบ่ทุกคนบัดว่าตีนโหลดจน แปรแหลบแสบเลย
กินรถแปรแล้วเนาะมันอันนั้นเด้
แม่
มื้อนี้ก็มีรางวัลมาให้ได้มื้อนี้นะรู้จักอยู่บ่ว่าอิหยัง
บ่ฮู้
คิดว่าหลักฟังซะดอกตอนเปิดคลิป <laughs>
บ่
มื้อนี้ก็มีทางอ้ายใจดีเพิ่นเนาะ ก็มีทางอ้ายใจดีเพิ่นแบบเพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากซอยหั้นนะ แบบค่าน้ำมันไปส่งน้องอิหยังนี่แหละเพิ่นไปใส่อันไปส่งน้องเพิ่นใส่น้ำมันมื้อเท่าใด
อันมันก็สมมุติเติม50มันก็ได้หลายมื้ออยู่
แบบ
แต่เราไป
มันก็บ่ไกลเนาะ
แม่น
แต่ว่าไปหาไปส่งบางทีก็น้องเพิ่นมาเองหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เห็นแล้วเพิ่นก็เลยว่าว่าฝากให้ผู้วงเนาะพอได้ใช้น้ำมันอิหยังหั้นแหละเนาะเพิ่นก็ได้ ซอยเข้ามาพี่น้องเอ้ยก็เป็นจำนวนเงินอยู่ 2,500 แต่ว่าค่อยเปลี่ยนเป็นเงินกีบมาให้เพิ่นแล้ว เพราะว่าบัดถ้าเฮาให้เงินบาทก็ได้เปลี่ยนอีกหั้นนะ ก็เลยอัน ให้เป็นเงินกีบเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าให้เป็นเงินบาทก็ได้ไปเปลี่ยนอีกหั้นนะก็เลยให้เป็นเงินกีบมาเลยพี่น้องเอ้ยก็เป็นจำนวนเงินอยู่เนาะแลกมาเป็นเงินกีบก็1,657,000 กีบ โดย เดี๋ยวให้เพิ่นนับเบิ่งก่อนเนาะว่าครบหรือบ่ครบ <laughs> นับเบิ่งก่อนได้เดี๋ยวอันบ่ครบ บ่แม่นมันลอยออกแต่ธงบ่จ๊ะ <laughs> แม่นๆก็มีอันนะคะดิโตๆอันใบแสนน่ะก็ปลายคือกัน
ปลายมันเนาะนี่เนาะ
นับไปนะก็ได้ สิครบอยู่บ่เนาะ เป็นใบแสนกีบพี่น้องเนาะอันนี้
เก้า
แม่นบ่ 1,657,000พี่น้องเอ้ย ก็พอดี ได้เนาะเพราะว่าเป็นเงินบาทกับมือลงมือขึ้นหั่นแหละพี่น้องเงินก็ได้ ก็เลยได้มามอบให้เพิ่นมื้อนี้พี่น้องตอนแรกว่าสิมอบให้วานนี้ก็บ่ได้มาเนาะแดดคักอะไรพี่น้องวานนี้ก็ มีแต่ให้เพิ่นขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นเด้อ โดย
โดยทางน้องแหล่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายใจดีเด้อที่ต้นสงสารแล้วก็ฝากเงินมาให้น้องแหล่ให้น้องแหล่ใส่น้ำมันรถไปส่งน้องหรือว่าไปหยังนี่แหละเนาะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆก็ขอให้ทางอ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นร่ำรวยร่ำรวยเด้อเฮงๆเด้อสาธุ
สาธุเนาะโดยกะไว้ใส่น้ำมันเติมบัตรหั่นแหละเนาะ
โดย โดย
ซื้อกินแบบน้องไปโรงเรียนหั่นนะเพิ่นสิให้เท่าใดก็ยัดได้แบบบางทีมื้อ5,000บ่
แม่น
ให้มื้อ5,000พี่น้องเอ้ย
บางเทื่อมีของกินก็ห่อใส่ถุงยางให้เพิ่น
พอได้ไปกินอยู่โรงเรียนเนาะบ่ได้มาพี่น้องตอนเที่ยงกะ
แม่น
มีแต่ประหยัดใช้หั้นแหละเนาะก็เป็นเงินเฮาพี่น้องเอ้ยแต่เก่าเฮาเฮ็ดเวียกเดือน700,000ยังเฮ็ดเนาะ
แม่น
<laughs> อันนี้ได้มื้อเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าแบบเฮาก็ดีใจเลยแหละส่ำนี้ก็ มีแต่คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแหละพี่น้องเนาะเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยเนาะพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องเนาะจากคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้อ้ายได้สิ่งนั้น อ้ายให้มาส่ำนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะโดยเอาคลิปนี้พี่น้องขอลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี